สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เกมเดิมนั่นแหละ แต่ก็เพิ่มเติมคือ นี่หนวดดำหกดาวครับ จัดไปงามๆ บอกตามตรงนะฮะ จากโอเมก้าเรเนี่ย กลายเป็นการแปลภาษาที่มั่วมากครับผมพูดจริง <laughs> เออ ตอนนี้นะก็ได้ตัว Meta Story มาแล้วเจ้าหนวดดำนั่นเองครับ เออก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ บาย อือ